ไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับไปเอลูโซนะครับน้ำมันห้าสหายนะครับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เรา พูดเรื่องของล้างสารพิษดูแลลำไส้แล้วซ่อมแซมร่างกายและร่างกายแข็งแรงแล้วด้วยเอมิกซ์พัท คราวนี้ดูแลระบบเลือดเลย เอาเลือดโดยตรงเลยทำให้ส่งเสริมทำให้เลือดวิ่งได้ดีขึ้นนะครับและตัว เอลูโซประกอบไปด้วยงาขาวงาดำงาม่อนน้ำมันกระเทียมน้ำมันรำข้าวน้ำมันห้าอย่างนี่นะครับอยู่ในแคปซูลเดียวกันนะน้ำมันงานะครับน้ำมันงาดำเนี่ยนะครับเป็นตัวที่มีเซซามินสูง งานวิจัยมีทั่วโลกครับเซซามินช่วยบล็อกการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งผมไม่ได้พูดเองนะงานวิจัยจากดร.ปรัชญาเขาทำให้ดูนะครับตัวเซซามินเขาทำหน้าที่บล็อกรังสีของเซลล์มะเร็งเวลาเขาขยายตัวเนี่ยเขาจะเปล่งรังสีออกจากตัวเขาไปเพื่อไปยึดเซลล์ที่อยู่ข้างๆเขามาเป็นตัวเอง นะครับเพื่อขยายพันธุ์นะครับพอเขาเปล่งมาปุ๊บเซซามินจะเป็นตัวบล็อก บล็อกรังสีนั้นไว้ไม่ให้มันขยายตัว พอเขาขยายตัวไม่ได้กินอาหารไม่ได้เขาจะเริ่มฝ่อเริ่มเล็กลงนะครับนี่คือการทำงานของเซซามินแล้วก็ตัวนี้ยังบำรุงในเรื่องของเลือดด้วยนะครับงาดำนะครับมีแคลเซียมสูงนะครับบำรุงข้อเข่าการอักเสบแล้วก็งาขาวมีแคลเซียมสูงมากกว่านมถึงแปดเท่ามากกว่าผักทั่วไปถึงยี่ถึงสี่สิบเท่าตัวนี้เป็นแคลเซียมในรูปแบบของพืชดังนั้นร่างกายถึงสามารถซึมดูดซึมแล้วก็ใช้งานได้เร็วมากนะครับทำให้อาการปวดข้อปวดเข่าปวดขารูมาตอยมันจะดีขึ้นนะครับสารสกัดที่เข้มข้นมากสกัดเย็นนะครับแล้วก็มีแคลเซียมสูงช่วยในเรื่องข้อเข่ารูมาตอยการอักเสบนะครับงาขี้ม่อน มีโอเมก้าสามโอเมก้าสามเป็นอาหารที่ดีเลยของ ไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลือง ไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองเป็นตัวที่ ผลิตอะไรครับเม็ดเลือดแดงใช่ไหมเม็ดเลือดขาวใช่ไหมแล้วก็เกล็ดเลือดใช่ไหมคือกระบวนการทำงานของสเต็มเซลล์นั่นเอง เขาต้องการโอเมก้าสาม นะครับโอเมก้าสามอยู่ในงาขี้ม่อนและเป็นพืชชนิดเดียวที่มีโอเมก้าสามเยอะที่สุดในโลก นะครับและที่สำคัญเป็นพืชในประเทศไทยเราจึงโชคดีครับได้กินโอเมก้าสามที่มีคุณภาพสูงและราคาถูกถูกมากๆโอเมก้าสามในงาขี้ม่อนมากกว่าในแซลมอนถึงยี่สิบแปดเท่า นะครับถึงยี่สิบแปดเท่าแล้วมันถูกกว่ากันเยอะมากนะฮะนะครับช่วยในเรื่องของการรับไมเกรนบำรุงสมองเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเสริมเซลล์นะครับแล้วก็ตัวน้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมเป็นตัวที่ซาะเอาไขมันที่มันอยู่ตามหลอดเลือดเราเห็นไหมภาพที่มีมีไขมันป่องๆแล้วเส้นเลือดเราตีบอะน้ำมันกระเทียมจะเป็นตัวไปซาะออก ซาะไอตัวไขมันป่องๆนั้นออกนะครับทำให้หลอดเลือดเราสะอาดแล้วก็วิ่งได้เลือดวิ่งได้ทั่วร่างกายนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงการเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจตีบแตกตันน้ำมันกระเทียมช่วยได้แล้วก็น้ำมันรำข้าวดูแลในเรื่องสมองสายตาผิวพรรณวิตามินอีในน้ำมันรำข้าวช่วยในเรื่องของส่งเสริมคอลลาเจนใต้ผิวหนัง คอลลาเจนในเลือดเราก็มีนะครับทำให้คอลลาเจนนั้นผนังหลอดเลือดนุ่มป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้ด้วยนะครับและมีสารแกมมาออริซานอลช่วยในการต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะครับน้ำมันรำข้าวนะครับเอโรโซเนี่ยกินได้ทั้งเช้าและเย็นถ้าคนที่นะครับหนักให้กินเช้าเย็น เช้าเย็นเลยนะถ้ากินเพื่อบำรุงกินตอนเย็นอย่างเดียวก็ได้ก่อนนอนก็ได้นะครับตอนท้องว่างๆนะนะครับกินได้เลยนะครับอ่า